สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Tech Update นะครับ กับผมนายณชยพงศ์ศรีสว่างสุข หรือนาย Happy Man นะครับ มาติดตามกันได้เลยครับ มาครับ วันนี้มีข่าวสารอะไรมาฝากบ้างครับ มาติดตามกันได้เลยครับผม ข่าวแรกนะครับกับ Samsung Galaxy Z Fold สาม นะครับ ก็เป็นแบบหน้าจอพับได้ แน่นอนว่าปีนี้กำลังจะมานั่นเองครับ มีภาพ render ออกมาแล้วนะครับ ก็เป็น generation ที่ สาม ที่กำลังจะออกมาในปีนี้คาดว่าน่าจะประมาณใน คิว สอง ครับ อาจจะเดือนพฤษภาคมหรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาติดตามกัน แต่ตอนนี้มี Official Image ออกมานะครับสำหรับ Galaxy Z Fold นะครับ รุ่นที่ สาม นั่นเองครับ เป็นภาพ render นะครับ ยังไม่ใช่ภาพจริง แต่งานนี้ไม่ได้มาเปล่าๆด้วย มันในภาพ render เนี่ยเขามีปากกา S Pen ติดมาด้วย นั่นหมายถึงตัว S Pen นะครับที่รุ่นที่ใช้ใช้สามารถใช้ปากกา S Pen ได้เนี่ยจริงๆแล้วล่าสุดก็คือ S Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra นะครับ เพิ่งใช้ Galaxy S Pen ได้ แน่นอนว่าตัว Z Fold สาม ก็เช่นเดียวกันครับ เนื่องจากกางหน้าจอออกมาแล้ว มันมีขนาดใหญ่เหมาะกับการใช้ปากกาขีดเขียนเป็นอย่างมากนะครับผม งานนี้ก็คงต้องรอดูแล้วครับว่าออกมาแล้วจะมีการใช้ S Pen จริงหรือเปล่า แต่คาดว่าน่าจะ support อย่างแน่นอนนะครับ ถัดไปครับ อีกค่ายหนึ่ง Realme นะครับ งานนี้เปิดให้ใช้งานตัว Android สิบเอ็ด แน่นอนว่ามามาอยู่บนนะครับ เรียกว่า Realme นะครับ ยู ไอ สองจุดศูนย์ ต้องบอกว่า Realme ยู ไอ อ่ะ สองจุดศูนย์ อยู่บน base เอ่อบน Android สิบเอ็ด นะครับ ก็คือสามารถที่จะอัปเดตได้แล้วในอินเดียนะครับ งานนี้คือมี Realme หก Realme สี่สิบสอง Realme สี่สิบห้า Realme เอ็กซ์ สอง Realme เอ็กซ์ สาม แล้วก็ Realme เอ็กซ์ สาม Super Zoom นะครับ ก็จะเป็นข่าวจากทางฝากฝั่งของอินเดียนะ ก็จะเป็นซอฟต์แวร์อัปเดตที่มีเปิดให้อัปเดตกันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ หก รุ่นด้วยกันนะครับ ซึ่ง Realme ก็ถือว่าเป็นอีกค่ายหนึ่งนะครับที่เรียกว่าทำตลาดในไทยเลยนะครับได้ดีแล้วก็มีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกันนะครับ ถือว่าซื้อไปแล้วก็ยังอัปเดตใช้งานกันได้ค่อนข้างยาวอย่างน้อยต่ำๆก็สองปีละนะครับ ถัดไปครับ Xiaomi นะครับ หลังจากถูกแบนแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ งานนี้ Xiaomi นะครับก็เอ่อเหมือนกับจะยื่นคำคัดค้านนะครับกับ ยู เอส Government นะครับ ก็คือในรัฐบาลสหรัฐเองที่ขึ้นบัญชีดำของเขานั่นเองนะครับ ก็อยากจะให้เขาเรียกว่ามีความหวังว่าอาจจะปลดเร็วๆนี้นะครับผม ซึ่งการขึ้น blacklist นะครับ อย่างเป็นทางการนะครับ เขาแจ้งว่ามีผลวันที่ สิบห้า มีนาคมนะครับ ซึ่งระหว่างนี้มันก็ยังมีเรื่องของเอ่ออยู่อยู่ขั้นระหว่างการพิจารณาเนาะ แล้วก็ อาจจะสามารถเขาเรียกว่าบรรเทาได้นั่นเองนะครับ อาจจะมีการยกเลิกหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่ ซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่ไบเดนขึ้นมาเองเหมือนกับ เอ่อมีการถอดถอนหรือยกเลิก แต่ว่าด้วยประเด็นนี้นะครับ ก็ยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาจากตามข่าวนะ แล้วก็ เขาก็มีการโหวตกันแล้วนะครับสำหรับใน Xiaomi เองก็คือจริงเขาอ่ะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเอ่อเรียกเรียกว่าทางรัฐบาลจีนหรือทางทหารของจีนเลยนะครับ เขาก็จะเป็นด้านของเรียกว่าลงทุนทางด้านเทคโนโลยีล้วนๆเลยนะครับ แล้ว ผู้ที่ร่วมลงทุนนะครับ ที่ทางฝั่งอเมริกาเนาะที่เข้ามาลงทุนเนี่ยก็จะมีอยู่หลายค่ายหลายบริษัทนะครับ เช่นแน่นอนว่าที่เกี่ยวข้องกับส่วนของสมาร์ทโฟนนะครับที่เป็นชิปเซ็ตก็คือ Qualcomm นะครับ จึงมีเรื่องของบริษัทอื่น เช่น BlackRock นะครับ Vanguard นะครับ State Street อย่างเงี้ยครับก็คือเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่นะครับที่อยู่ในสหรัฐนะครับที่มาลงทุนใน Xiaomi นะครับ อ่างานนี้ก็ต้องลองดูว่าในการ blacklist คราวนี้คือ blacklist ในเรื่องของการร่วมทุนนะครับ ยังไม่รวมถึงอื่นๆ แต่คาดว่าอนาคตเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการการันตีแต่อย่างใด เพราะว่า ถ้าหาก blacklist แล้วการพิจารณาอาจจะมีลามไปส่วนอื่นด้วยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าจริงเคสของ Xiaomi นี่เองนะครับก็ช่างแตกต่างกับหัวเว่ยเพราะว่าหัวเว่ยเนี่ยเขาจะมีหลาย business ที่เกี่ยวข้องนะครับเกี่ยวกับความปลอดภัยนะแต่ว่า Xiaomi นี่อาจจะแค่เรื่องของ เรื่องของสมาร์ทโฟนอย่างเดียวหรือเปล่าเนี่ย ก็นะครับเพราะเขาไม่มีด้าน telecom อยู่แล้ว ไม่ได้มีเรื่องของความปลอดภัยอะไรมากมายที่ขั้นเข้าขั้นของหัวเว่ยนะครับก็ต้องมาติดตามอีกทีครับว่า Xiaomi จะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ถัดไปกลับมาที่ แซด ที อี ในจีนนะครับ จริงๆ แซด ที อี เนี่ยหรือ ซี ที อี นะครับ ก็มีรุ่นใหม่ออกมาตลอดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกค่ายนึงที่โดนสหรัฐเล่นซะยับเยินก่อน หัวเว่ยนะครับ ก่อนหน้านู้นเลยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้เป็นเรียกว่าข่าวใหญ่เป็นข่าวใหญ่แหละแต่ไม่ได้เป็นไม่ได้มีผลกระทบแต่คนทั่วโลก เหมือนกับแบรนด์ใหญ่ๆนะ เพราะว่าแบรนด์อื่นมีส่วนแบ่งการตลาดสมาร์ทโฟนค่อนข้างเยอะ แต่ว่า แซด ที อี เนี่ยอย่าง Axon สามสิบ Pro เงี้ยครับ เขา มาครับ รุ่นใหม่ครับ มาพร้อมกับ Samsung Lens นะครับ เป็นเซ็นเซอร์ถึง สองร้อย ล้านพิกเซลเลยนะครับ ก็เป็นรุ่นใหม่นะครับที่ คาดว่าจะออกมาเร็วๆนี้นะครับกับค่าย แซด ที อี ที่มีออกมาตลอดเวลาแต่ว่าไม่ได้ทำตลาดในเมืองไทยแล้วนะครับ เคยเข้ามาทำตลาดในเมืองไทยอย่างเป็นทางการ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ประสบประสบความสำเร็จมากนัก แล้วก็จะมีเรื่อง อื่นๆอีกมากมายในการเปลี่ยนแปลงทำให้ แซด ที อี นะครับก็ถอนจากตลาดไทยไป แต่ว่าในตลาดเมืองนอกอย่างเช่นรุ่นนี้นะครับ แซด ที อี Axon สามสิบ Pro เนี่ยก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟน ห้าจี อีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นซีรีส์หนึ่งที่ทำตลาดมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็สเปคดีด้วย และล่าสุดเนี่ยก็คาดว่าจะเป็นผู้นำในตลาดอีกครั้งนะครับ กับกับการใช้นะความละเอียดของกล้องถึง สองร้อย ล้านพิกเซลเลยทีเดียวนะครับ ที่ไม่ใช่ธรรมดาธรรมดานะครับ ก็ต้องมาดูว่า จริงมันก็น่าใช้งานแต่ว่า fanboy อาจจะน้อยไปหน่อยครับ กับเรื่องของดีไซน์หลังๆเขาก็ปรับดีไซน์มาค่อนข้างที่จะอินเทรนด์เหมือนกันนะครับผม ก็รอติดตามกันดูนะครับ ถัดไปครับ แอล จี นะครับ งานนี้มี Financial Report ออกมาและเรียบร้อยแล้วนะครับ ปี สองพันยี่สิบ ก็แน่นอนว่าในเรื่องของ mobile ที่มีข่าวออกมาว่าเขาจะปิด ในส่วนของ Mobile Division หรือแผนกของ โทรศัพท์นะครับ ก็หรือว่าอาจจะมีข่าวขายไปให้ผู้สนใจร่วมทุนลงทุนอื่นๆซะด้วยซ้ำนะครับ งานนี้ก็ต้อง ดูกันว่า แอล จี จะไปยังไงต่อนะครับ เขาบอกว่าตัว แอล จี เนี่ยตัวสมาร์ทโฟน สี่จี เนี่ยออกมาไม่ได้รับประสบความสำเร็จเนื่องจากอาจจะเรื่องของชิปเซ็ตที่ที่มันมีการกำลังการผลิตน้อยนะครับทำให้เครื่องออกมาปริมาณน้อยไม่เพียงพอกับความต้องการนั่นอาจจะเป็นคนในประเทศด้วยหรือนอกประเทศก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งก็มีผลกระทบกับยอดขายนั่นเองนะครับ แล้วก็ทำให้ พวกกำไรหรือต่างๆเนี่ยมันก็ลดน้อยถอยลงครับ เรียกว่าขาดทุนนั่นแหละ งานนี้ก็เขาเขาคาดว่าทิศทางเนี่ยอาจจะออกมาอีกทีในช่วงเดือนนี้หรือเดือนหน้านะครับ ว่าเอ๊ะจะเอายังไงกันต่อหลังจากที่เขาเคยให้สัมภาษณ์ไปว่า น่าจะปิดเพราะว่ามันมันขาดทุนนะครับ แต่เขาแต่ แอล จี เนี่ยมีความเชื่อหนึ่งว่า ห้าจี มาเนี่ยมันก็น่าจะทำให้ตลาดสมาร์ทโฟนเนี่ยเติบโตขึ้นได้และเขาก็น่าจะอยู่ใน น่าจะมีความคิดหนึ่งนะครับก็คือน่าจะอยู่ สามารถอยู่ใน business นี้ได้นะครับแต่ว่าอันนี้คือต้องอยู่ที่การวางแผนในอนาคตกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะก็ใครที่เป็นแฟน แอล จี ก็ ให้กำลังใจกันแล้วกันนะครับผม ข่าวถัดไปครับ เป็นเรื่องของ เกม GeForce Now นะครับเป็นเกมสตรีมมิ่งนะครับที่ให้บริการนะครับเปิดมาประมาณเกือบปีแล้วหรือปีกว่าก็เริ่มจะ support บน Chrome นะครับงานนี้ไม่ต้องลงเป็น GeForce Now เนี่ยเป็นการเล่นเกมที่แบบคล้ายๆเป็นบนคลาวด์ครับบนเบราว์เซอร์ที่ไม่จำเป็นต้อง ลงเกมก็ถือว่าเป็นเอ่ออีก generation หนึ่งของการเล่นเกมนะครับที่ไม่จำเป็นต้องลงเกมแต่อาจจะต้องซื้อนะงานนี้ก็มีความละเอียดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หรือเป็น Full เอช ดี นะครับที่สามารถเล่นได้เขาก็ เอ่อ เรียกว่ารองรับตัว Chrome นะครับเพิ่มขึ้นหลังจากแต่ก่อนนี้ก็คืออาจจะรองรับบน Safari บน เอ่อ iOS นะครับที่บน Safari Browser นะครับ ซึ่งล่าสุดก็คือบน Chrome นั่นเองก็ลองลองดูว่า เอ่อจะมีการรองรับเพิ่มเติมอีกมากน้อยขนาดไหนเพราะว่าถ้าหากเล่นบนทุกเบราว์เซอร์ได้นะครับก็ทำให้การเล่นเกมเนี่ยทั้งบนมือถือหรือบนเครื่อง พี ซี เนี่ยน่าจะสะดวกขึ้นเยอะเลยนะครับงานนี้ก็คือไม่จำเป็นต้องจำกัด โอ เอส เฉพาะ Windows หรือ Mac ด้วยนะครับเพราะว่าเบราว์เซอร์เนี่ยอยู่บน โอ เอส ไหนก็สามารถใช้งานได้ ส่วนบน Linux ก็อาจจะทำได้ในอนาคตเช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือ เป็นการเล่นเกมสตรีมนะครับ บนเบราว์เซอร์ถ้าหากใครไม่เคยลองก็อาจจะต้องลองแต่ว่านิดนึงก็คือ สุดท้ายก็คือยังไม่ได้เปิดบริการใน region ของเรานะครับอันนี้คือเปิดบริการในเมืองนอกเราคงต้องรออีกทีนึงครับว่าจะ มีการให้บริการอย่างเป็นทางการในประเทศเราหรือในภายในภูมิภาคเราอีกทีเมื่อไหร่นะครับสุดท้ายครับ Netflix นะครับงานนี้ มีการ test แล้วนะครับ การตั้งเวลาปิดบน Android นะครับ ปิดอะไร ปิดการดูหนังนั่นเอง ปกติเนี่ยเหมือนกับเวลาเราดูจบดูซีรีส์นะครับ อาจจะอาจจะไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งเราอาจจะหลับไปแล้ว หรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะเรียกว่าเพลินดูเพลินนะครับ ทำให้เราติดดูยาวไปมันอาจจะมีส่งผลเสียต่อทั้งสายตาและสุขภาพ ทำให้งานนี้ Netflix ก็มีพัฒนาฟีเจอร์นะครับ ช่วยตั้งเวลาปิดเปิดได้ในกรณีที่เราดูซีรีส์นะครับ ไปยาวๆ หรืออาจจะเอ่อเรียกว่าดูเป็นตอนๆไปอย่างเงี้ยครับ หรืออาจจะมีบางช่วงนะครับ เขาสามารถตั้งได้ว่าเป็น สิบห้า นาที สามสิบ นาที สี่สิบห้า นาที หรือว่าจบ episode หนึ่งนะครับ หรือจบหนังเรื่องนึงก็สามารถตั้งเวลาปิดได้ ก็เรียกว่าเป็นการ save เอ่อเป็น sleep timer นะครับ เป็นการ save เรื่องของสุขภาพได้ในระดับหนึ่งนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับ กับข่าวสารดีๆในทุกวันนี้ มีคอมเมนต์แจ้งได้เลยนะครับ สวัสดีครับขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวดีๆกันจนจบนะครับ ยังติดตามเรื่องราวต่างๆได้บนหลากหลายช่องทางครับ ที่ Spotify นะครับ Apple Podcast นะครับ Google Podcast ครับ Blockdit Podcast นะครับ Anchor Podcast นะครับ YouTube ก็ได้ Facebook ก็ได้นะครับ ทั้งหมดเป็น Happy Tech Blog นะครับ Search ได้เลย รวมถึงอ่านเรื่องราวต่างๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท happy tech blog ดอท คอม นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ